รู้สึกปลอดภัย
เออกลับเป็นหมอ
วันนี้นะคะก็ป้อนข้าวน้องถังตอนประมาณเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งนะคะ เพราะว่า น้องถังหิวนะคะ
ทำไมพ่อต้องเลี้ยงไอ้ถังด้วยบอกเหตุผลมา มีคนต้องเลี้ยงหมาด้วย
ก็เพราะรักไง
รักกันเหรอ ถังเป็นลูกพ่อเหรอถังเป็นลูกใคร อ่า เขาไม่รู้จักพ่อเลยรู้จักพ่อไหม เขารู้จักเขาโอ้รู้จักอยู่เขารู้จักอยู่ เขารู้จักพ่อเขาอยู่ จำได้ลูกเนาะจำดวงจิตได้เคยเห็นลูกเนาะ ไอ้ถังมันจะเห็นเราเป็นยังไงวะ
เป็นคน
พอแล้วนะพ่อไปเก็บแล้วนะ พ่อไปเก็บก่อน
เฮ้ยหมดแล้วเหรอตัวเอง
หมดแล้ว
โอ้โหกินเยอะขนาดนี้โชว์รอถัง
ก็ขนาดกินแท่งอันนั้นคุณ5 นาที
โอ้ยกินเยอะขนาดนี้โชว์ละลูก นี่สิเอาเซ็ตเอาปากมาเซ็ต
เยอะ เต็มมาเลยเริ่ม
เอาผ้ามา
ป้าหน่อยจุ
ทิชชู่
เดี๋ยวแม่เช็ดให้นะอาปากเช็ดออกมันนี่
แม่เช็ดให้
เลอะอย่าลืมนะเลอะเลอะปาก
เลอะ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  อย่าไปเลียพื้นลูกอย่าไปเลียพื้น หันหน้าหาแม่เร็ว ไปเลียทำไมเล่า ไหนอ้วนไหนอ้วนไหนอ้วนมาดูแม่ไหนอ้วนนู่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 น ไอ้อ้วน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  มันเขี้ยว ใครมันเขี้ยวถังมั่ง มันเขี้ยวถังหรือเปล่าหือ หือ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  มันเขี้ยวถังหรือเปล่านะ เฮ้ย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  เออเออขึ้นมาทำไมอ่ะลูกขึ้นมาทำไม มันเขี้ยวไหม มันเขี้ยว โอ้โห อ้วน อ้วนลูกชายใคร อ้วนลูกชายแม่ไหม ฮะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมชื่อน้องถัง น้องถังเป็นคนที่น่ารักมากใช่ไหมครับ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  มันเขี้ยว หันหน้ามาหาแม่หน่อย หันหน้ามาหาแม่หน่อยเร็วๆ หันหน้ามาหาแม่หน่อยตึงตึงก็ตึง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 ก็ตึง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 เอ้ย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  ก็แกะมาให้หน่อยสิ
ไม่มีเล็บดิ
แล้วจะตัดทำไมเล็บอ่ะ
เฮ้ย ให้แกะได้ไหม มันก็เปียกนะจะไม่ลื่น ดึงเลย
อุ้ย
เอ๊ะ
อะไรเนี่ย
ดึง ดึงออกไปเลย
แล้วตัวเองจะจับตรงนี้ทำไมตัวเองก็จับตรงนี้สิ อู้ ยากว่ะ เช็ดปากก่อนลูกเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อนเร็วๆ โอ้ย เช็ดปากก่อนเร็วๆ เช็ดปากเลยเช็ดปากเช็ดปากเช็ดปากก่อน เช็ดปากก่อนอ้วน <laughs> เช็ดปาก บอกให้เช็ดอ้าว เราจะกัดทำไม กัดทำไม ไปพอแล้วไปแล้วไก่แม่แม่ไหนไก่อยู่ไหนไก่หนูอยู่ไหน ไก่หนูอยู่ไหน ไก่หนูอยู่ไหนไก่หนูอยู่ไหนไปหาไก่ดิเร็วๆ ไปแล้วทุกคน bye bye ทุกคน ไก่หนูอยู่ไหนไหนไปหาไก่มาให้แม่หน่อยเร็วไปไก่หนูอยู่ไหน ไก่หนูอ่ะ ไปดูดิ อยู่ไหนนะ ไก่อยู่ไหนนะ ไก่อยู่ไหนนะ
เป็นไรได้เหรอ?